5 4 3 2 อ่ะ
ครับเรื่องหนังปีนี้ค่ะ Friday เป็นยังไงบ้าง
แฟนเดย์ค่ะลูก
ค่ะเรื่องราวแฟนเดย์ค่ะ
ครับพี่มิว
ก็ถ่ายจบเรียบร้อยยิ้มอะไร
ไม่มีอะไร
เออ
ปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เรื่องนี้ก็เราไปถ่ายทำกันถึงที่ฮอกไกโด
ครับ
อืม
พูดบ้างสิจ๊ะ
เออพี่เต๋อเป็นยังไงร่วมงานเรื่องนี้
ครับ ก็ปิดกล้องไปเรียบร้อยครับเราไปถ่ายทำกันที่ฮอกไกโดครับ
พูดตามทำไม
ร่วมงานกับน้องมิวเป็นยังไงบ้างครับพี่
ดีครับมิวเป็นคนที่เก่งมากครับเฮ้ย เดี๋ยว
พี่ยัง
นี่อะไรเนี่ย ผมตกใจเฮ้ย
ครับผม
อ๋อเหรอ
เออ
ครับ
พี่เต๋อรู้สึกเป็นไงบ้างครับ พอได้เล่นเป็นหนัง เริ่มโปรเจกต์ของค่ายใหม่ด้วย
อืม
อ๋อตอนแรกก็เหมือนจะรู้สึกกดดันเหมือนกันครับแต่ตอนหลังก็ไม่กดดันแล้วครับเพราะพอเวลาทำงานมันก็รู้สึกสนุกอะครับมันเป็นเหมือนอะไรใหม่ๆด้วยเป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วแบบเหมือนเล่นเล่นกับน้องมิวน้องมิวเขาก็แบบเหมือนส่งอารมณ์ได้ดีไงครับก็ไม่รู้สึกเครียดอะไรครับ
อืม
น้องมิวเป็นไงบ้างเอ่ยพอได้มาร่วมงานในหนังครั้งแรก
ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็กดดันด้วยเพราะว่าเหมือนเป็นหนังเรื่องแรกในชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้มาร่วมงานกับ GDH ด้วยดีใจดีใจพร้อมกับความกดดันเลย แต่ว่า เหมือนที่พี่เต๋อบอกคือพอเราไปถ่ายทำจริงๆอะค่ะเราเหมือนเราสนุกไปกับงานแล้วมันเหมือนแบบว่า คือทีมงานทุกคนอะค่ะน่ารักแล้วก็มีความแบบเป็นวัยรุ่นมากเลยเราเหมือนแบบว่าเราทำงานกับรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยเราเหมือนเราไม่ได้ทำงานกับแบบว่าผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเลยแบบ
อืม
สนุกแล้วมันก็แบบกองมันก็จะแบบว่า มีความชิลแต่ว่าทุกคนตั้งใจทำงานหมดเลยแต่ว่ามันจะแบบไม่กดดันน่ะค่ะอือฮึ
เห็นว่าหนังเรื่องนี้แบบว่าไปถ่ายทำถึงต่างประเทศด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะไปที่ฮอกไกโด
เป็นยังไงบ้างครับการทำงาน
อากาศหนาวมากอุปสรรคของการทำงานคืออากาศหนาวเนี่ยแหละเพราะว่าเราต้องแบบว่าทำให้ร่างกายเราอุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเวลาพูดก็จะแบบว่ามีความปากแข็งนิดหนึ่งเพราะมันจะแบบหนาวมากหิมะตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ อืม
เรื่องของเราก็ใกล้จะได้ชมกันแล้วเดือนภายในปีนี้ใช่ไหมครับ
กันยา
ใช่เดือนกันยาค่ะ
1 กันยาครับ 1 กันยา
คนดูจะได้ความสนุกอะไรจากแฟนเดย์ครับพี่เต๋อ
คือมันเป็นเรื่องความรักอะครับก็แน่นอนความโรแมนติกได้อยู่แล้วครับแล้วก็มันก็จะมีอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมชอบเข้ามาเงียบๆ ก็จะมีแบบเหมือนแบบ อย่างอื่นด้วยอะครับจะมีเรื่อง
นึกไม่ออก
อย่างอื่นก็จะมีความสนุกสนานแบบต้องไปดูเองอะครับคือผมก็อธิบายมาเป็นคำพูดไม่ได้แต่ว่าผมเชื่อว่ามันแปลกใหม่แน่นอนครับ
ใช่
น้องนายบ้างโดดมารับงานหนังเรื่องแรกเนาะใช่ไหมครับเป็นยังไงเรื่องของเราเรื่องอะไรครับผม
ครับผมเรื่องแรกในชีวิตฮะ ก็จะเป็นโปรเจกต์นะครับผมซึ่งก็เป็นเกี่ยวกับ ครับ
โปรเจกต์ New Year Gift อะ
New Year Gift ครับผมซึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเพลงครับผมแล้วก็เหมือนผมก็เล่นดนตรีอยู่แล้วด้วยพี่ๆก็เล่นใช่ไหมครับ
ครับ
เออ
เอาเลยเอาเลยนายเลยเป็นเวลาของนาย
ครับ ฮะ ก็ครับก็ดีใจมากๆครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับผมก็เหมือนเป็นเรื่องแรกของผมเลยฮะก็ฝากเป็นลูกศิษย์พี่หมูพี่ปิงครับผู้กำกับครับผม
เออ
ของน้องนายนี่เล่นประกบกับใครมีนางเอกอะไรอย่างนี้ไหมลูก
ก็อันนี้ผมยังไม่แน่ใจใช่ครับผม
ยังไม่ทราบมา
ต้องรอใกล้จะถ่ายทำยังไม่ได้ถ่ายทำใช่ไหม
ยังครับผมประมาณเดือนกรกฎาสิงหาครับผม
อ่า
พี่ซันนี่ก็โปรเจกต์เดียวกันกับน้องนายป่ะฮะเป็นคนละเรื่องหรือว่าเรื่องเดียวกันยังไง
ใช่ครับผม โอ้ย อะไรนะครับมันเป็นในเรื่องเดียวกันในเรื่องนั้นจะมี3เรื่องครับผม
เออ อ๋อสองตอนของพี่ซันของพี่ซันนี่เป็นยังไงเป็นตอนเกี่ยวกับอะไรยังไงครับ
ใช่ครับเป็น 3ตอน ตอนเกี่ยวกับยังไงก็เป็นเกี่ยวกับเป็นหนังความเป็นหนังรักเนี่ยแหละครับผมมีความอบอุ่นเหมือนผู้กำกับอะครับผู้กำกับเขาเป็นคนอบอุ่นแล้วก็ยิ้มหวานยิ้มสยาม
อ่ะ พี่
เขายิ้มหวานจริง
ใช่ครับยิ้มหวานจริงครับใช่ครับคือมรดกโลกครับ
ยิ้มสู้ไหม
เอออ่ะพี่ซันนี่ฝากเลยแล้วกันสำหรับโปรเจกต์ของเรา New Year Gift
เออ
ครับก็ New Year Gift ครับ
ฝากเลยเมื่อไหร่
ติดตามด้วย
เออตื่นตา
ยังไง
อ่า
จะเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่เป็นกำลังใจให้หน่อยยังไงเออ
เริ่มถ่ายทำน่า จะกรกฎาเนี่ยแหละครับผมเร็วๆนี้ครับผม
ธันวาใช่ธันวา
อ่า
อะไรนะฉายธันวาใช่ครับ
อืม
ยังการันตีความเป็น เรียกว่าเป็นหนังอารมณ์ดีอยู่ ของเรา
เป็น GDH เหมือนเดิม
ใช่ครับ GDH ครับผมนี่งาน GDH ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
โอเคครับครับ
ใช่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 
มอบความสวยให้คนดูเหมือนเดิมเนาะ
ได้ครับผมแน่นอนครับ
ค่ะ
ใช่อย่างเดียวเลย
โอเค